เช็คเช็ค เข้ามารอบเนี้ยกูไม่มากไม่มายกูไม่ต้องเตรียมตัวเยอะเพื่อรับมีดมาเชือดควายรอบก่อนพอมีเวลากูซ้อมมาแค่3 ชั่วโมงรอบนี้ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ามึงตายแล้วก็รอในโลงคงคิดว่าแน่จริงพยองเหรอไอ้ลูกลิงกูเนี่ยหนุมานเปรียบเป็นสยามมึงเมอรี่คิงเพราะมันมีทุกสิ่งให้คนอย่างมึงได้เลือกสรรตั้งแต่ผ้าบังสุกุลไปตลอดดอกไม้จันทร์มึงน่ะนอนอมตังกูน่ะลากรอบเมนสามจบแล้วขึ้นเผามึงซากเน่าและซากเดนรามมึงน่ะเน่าในเพราะมึงน่ะตายมันนานเก็บกระดูกรอบสี่คนท้ายเอาไว้เป็นลอยอังคารถุยคำอะไรไม่รู้แต่ที่กูรู้มึงหน้าตึงไอ้จอนที่ตกรอบไปก่อนน่ะยังดูเก่งกว่ามึงส่งเงิน50,000เอามาให้กูเป็นรางวัลเดี๋ยวกูแบ่งให้200ไอ้หำน้อยเอาไปทำขวัญ ทำการใหญ่อย่าใช้มาเจ๊กมึงเจอรุ่นใหญ่ไอ้น้องอย่าใจเล็กเอาเสื่อพันตัวให้ญาติมารับมึงไปโน่นไงนะเชิงตะกอนมึงกลับไปนอนเล่นไป ทำตัวเป็นเบี้ยอย่าลำพองมาฟ้องขุนโชคชะตามึงน่าห่วงจะดูดวงอ่ะส่งม้าหมุนเว้ย
ตาลิบันกลับมาอีกแล้ว ต้องจัดแล้ว อ้อ โย่ไม่มีคะแนนแต่งกายไม่เป็นไร รอบที่แล้วลุงจอนต้องแพ้เพราะล้อลนแต่ไอสัตว์กูบอกวันนี้ว่ามึงเจอผิดคน TalkTalk วันนี้เปิดโอกาสให้ฉายแววรามของกับผมมันพุ่งแซงเรือแจวที่มึงแรปมามันคิดว่าถูกแนวแต่ขอโทษครับนั่นแรปหรือเพลงอีแซวมี skill แค่นี้บอกเลยว่าอย่ามาแรปเอาตังที่กูแล้วมึงไปซื้อปืนแก๊ปจำรามของกูไปดัดแปลงไป adapt มึงกลับไปเตรียมตัวก่อนในรอบนี้อย่าพึ่งมา battle ฟังรามของมึงแล้วแม่งโคตรจะขี้โม้รามของมึงมันฮิตติดชาร์ตในปีมาโวกูเป็นเบนซินส่วนมึงน้ำมันขี้โลเดี๋ยวกูสั่งปิกาจูไปช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์กูจะสาบมึงด้วยคำสาปวูดูจะกาดยิงมึงด้วยปืนกล K2 จะไล่ให้มึงนะกลับไปอยู่ในดูเป็นแค่พลทหารอย่าเทียบฉันกับกวนอูอะ ฟังที่มึงแรปบอกเลยว่า bullshit มาฟังของกูอุทานว่า oh shit กูเหมือน F1 ที่รอบสั่นเครื่องฟิต หุบปากของมึงไปซะ son of a bitch เฮ้ย yo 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 TalkTalk มันคือโปรแกรมที่เปี่ยมไปด้วยความรัก แต่ขอเตือนไว้อย่าง อย่าสะลึ่งเอามือมาแหย่ปลัก
กูจะเล่านิทานให้มึงสดับและรับฟังกันละครั้งหนึ่งนั้นยังมีกระต่ายผู้เพ้อฝันเพิ่งจะหัดแต่งกลได้แค่วันสองวันเป็นแค่แสงตะเกียงมึงคิดแข่งกับแสงจันทร์เปรียบมึงเป็นสุนัขวิ่งกัดหางเป็นวงกลมยื่นมือออกไขว่คว้าก็ได้มาแค่ลม หลงลำพองว่าตัวเองนั้นมีวิทยาคมไม่สำเนียกกันเลยสักนิดคิดจะพิชิตพญายมความตายมารอตรงหน้ามึงไม่เห็นค่าของชีวิตลมหายใจมึงดับไปก่อนที่มึงจะทันได้คิดยาพิษลงคอต่อให้รู้ก็ต้องตายมึงเหรอพญาครุฑกูเห็นนกเอี้ยงที่เลี้ยงควายตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองตัวมึงยังเป็นอสุจิตอนที่ครั้งแรกกูทำเพลงก่อนสดของมึงไม่มีอะไรน่ายำเกรงสัมผัสคำแต่โง่ๆยังหน้าด้านมาบรรเลง คิดดูสก่อนปัญญามึงอ่อนหัดดูตำรับตำราหนังสือหนังหาท่องมาซะก่อนเนี่ย TalkTalk สังเวียนของคนจริงคนอื่นเขารักมึงแต่กูมาฆ่าและปล้นชิงชัยชนะของมึงมันจบลงที่ตรงนี้เก็บบ้านไปกลับบ้านไปแล้วอย่าใช้ชื่อว่า MC รายการมึงน้ำคลองอย่าท่วมท้องทะเลคุณภาพยังไม่สำเนียกกล้าเรียกตัวเองว่าดีเจ
อ้อ โย โย อ่ะ จะมาจดหรือมาสดก็เป็นเรื่องของมึงแต่ให้ระวังหน่อยเพราะเดี๋ยวจะหน้าตึงกูมันไม่ง่ายเหมือนหน้าอกที่พร้อมคึงและแบบเนี้ยกูว่ามึงเลิกเถอะแล้วกลับไปขายเต้าทึงสไตล์การแรปของมึงแม่งโคตรจะกระลัวมึงมันเหมือนกับไพ่ที่พวางพร้อมให้กูจั่วเฮ้ยอย่าพูดมากไอสัตว์กูเหม็นไส้อั่วถ้ายังไม่หยุดพ่านเดี๋ยวกูแจกตีนพร้อมลูกตะกั่วอ่ะไม่ขอไล่มากให้มึงจำไว้ กูเหมือนกับตัวเปิดที่สำคัญในทีมไฟ สมองกูลั่นแล้วแม่งโคตรจะใบอย่ามาวางท่ามากเดี๋ยวตบปากไอ้คนใช้ กูเป็นออกซิเจนแต่มึงเป็นคาร์บอน มึงรอหมอชิดแต่กูรอตอกไออากอน กูคือฟินิกแต่มึงแบงวันที่บินว่อน และแบบเนี้ยอย่ามาเทียบกับกูเลย กูให้อีก10ท่อน อ่ะ โย เพลงรักที่มึงประกวดบอกเลยว่ากูไม่ฟัง เฮ้ยที่มึงประกวดจะรันวงการหรืออยากดัง คิดว่าได้แชมป์จะเอาถ้วยไปเอาตังค์ถ้าหากว่ามึงได้ที่หนึ่งกูบอกเลยว่าเลิกแรปไปแล้วไปดูอีคิวซัง โยโยโยกูอาจจะไม่ใช่ดีเจที่น่ารักที่สุดใน TalkTalk แต่ถ้าปาฏิหาริย์ไม่มีจริง มึงคงยากที่จะพลิกล็อกว่ะ motherfucker
<laughs> กูขำว่ะ <laughs> โอ้ มุกสุดท้ายนี่ของแน่นอนจริงๆนะผมว่าคู่นี้นะ สูสีดูดีนะครับ สูสีดูดี